สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นดั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ กลับมาพบกับในรอบของวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเนาะ แป๊บๆปลายเดือนแล้วครับอีกสองวันสามวันรัฐไทยก็มาแล้วเนาะออมสินก็มาละ ก็ ไปดูนะครับลงไว้ให้แล้วเนาะสองสามวันที่ผ่านมาก็ บางคนก็ว่าโอ้ทำไมแนวทางให้เยอะจังอาจารย์มันไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะมันมีทั้งออมสินกับไทยรวมกันอยู่เนาะมันก็เลยดูเยอะนะครับแต่ถ้ามีแต่ไทยอย่างเดียวมันก็อย่างที่เคยให้นะครับสี่บวกหนึ่ง สี่บวกกันเป็นห้านะฮะแต่อันนี้มันมีหกเนาะ ก็เพิ่มออมสินมาด้วยก็ต้องเพิ่มแนวขึ้นมาอีกเนาะก็ไม่ได้ ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะก็ต้องให้เป็นแนวทางไว้นะครับเนาะอ้าวก็ฝากไว้ครับ มาสรุปแนวทางของวัน เสาร์ที่ผ่านมาเนาะใครแห่งใครปังทั้งสี่หน่อยก่อนจะไปวันอาทิตย์ครับ เฉพาะกิจอ่า สองสี่เก้าล่างเจ็ดห้า พิเศษครับสามสองสี่ พลิกลงมาอย่างนี้เลย ล่างสี่สามครับปกติหนึ่งห้าเจ็ดล่างห้าแปด วี ไอ พี สามแปดหกล่างห้าศูนย์ เรียกได้ว่า ในตารางนี้ไม่มาเลยเนาะเจาะไม่มาเลยทั้งเจาะทั้งแนวเด่น เด่นมีมาห้าตัวเดียวเลยโหลดโดดเลยเนาะ แต่เด่นวันมาดีวันนี้เด่นวันนี่มาดีมากเลยเนาะมา แหม่ สนุกเลย ห้าแปดแปดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ยมาสนุกเลยเนาะเด่นวัน เด่นวันนั้นล้วนเลย เบิ้ลที่ไม่ให้เพราะว่าก็สังเกตใจอยู่ว่ามันจะไม่มาเนาะ เห็นไหมฮะแอดบอกว่าให้ตัดเล่นด้วยสองตัวสามตัวเห็นไหมให้หกแปดหกมันมาสามแปดหกใช่ไหมฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเสน่ห์มันจะอยู่ตรงนี้แหละ หมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาอย่างเงี้ยเนาะเอา ก็ ปังชุดเจาะเนาะ ชุดเน้นไม่ไม่ปังเนาะ มาแนวเจาะเหมือนเดิมครับ เจ็ดห้า นะครับห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์โอ้ห้าล้วนๆรัวๆเลย <laughs> ตามต่อไปดีพี่น้องหวยแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเสมอครับยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางเพื่อนำไปใช้แล้วก็ตัดสินใจให้ ก่อนนำไปใช้เนาะตัดสินใจดีๆก่อนนำไปใช้ครับ ไปกันต่อวันอาทิตย์พี่น้อง มาอาทิตย์ยี่สิบเก้าตุลาคมครับแนวทางฮานอยมัดรวมสูตรเจาะพิฆาตสี่หน่อยเนาะ พรุ่งนี้มีลาวมีตำลาวสัปดาห์สุดท้ายแล้วของเดือนนะครับก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะเป็นเรื่องของพรุ่งนี้ มาดูแนวทางสี่หน่อยวันพระใหญ่เนาะวันเอ้วันออกพรรษาวันพระใหญ่ด้วยวันนี้ อย่าลืมนะครับไปทำบุญทำศีลแล้วไปรับศีลรับพรจากพระพัฒแล้วก็มานำแนวทางมาวัด มาเสี่ยงทายกันดูมาเนาะใครจะมีโชคมีลาภเนาะ เฉพาะกิจหกสี่ครับ พิเศษแปดห้าปกติหกเจ็ด วี พี เก้าสองอ่ะ อย่าลืมนะครับให้ไว้เป็นแนวทางเนาะคู่เด่นตรงรอบไปก่อนค่อยพิจารณาสลับรอบเนาะ หรือหลายคนที่เข้ามา ดูแนวทาง หลายสัปดาห์แล้วบอกเอ้ยแอดมันออกสลับรอบบ่อยมากเลยเนาะสลับกันไปสลับกันมาก็นั่นแหละครับแอดก็ไม่รู้มันจะออกรอบไหนแต่เจาะมาแล้วก็ต้องวางเป็นรอบๆไว้เนาะนะครับ สูตรเจาะพิฆาตสีน้อยนะครับสูตรเจาะพิฆาตสีน้อยนะครับอ้าว อย่าลืมนะครับ นอกตารางหนึ่งแปดห้าหก หนึ่งแปดห้าหกเด่นวันอาทิตย์นะครับ นำไป ปรับใช้ดูเนาะการใช้งานก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับหกหกห้าห้าวันอาทิตย์อะไรก็เป็นไปได้วันพระใหญ่หลายคนบอกมันจะไม่เบิ้ล ฮานอยไม่ใช่หวยไทยอย่าไปเดาแทนเนาะฮานอยทำอะไรได้ทุกวันนะครับ อ่าชุดสามตัวก็เสาร์อาทิตย์ก็วางให้เช่นเคยนะครับอ้าวนอกตารางก็ติ๊กให้เน้นให้อยู่นะครับ ลองใช้ดูมินิของท่านชอบรอบไหนไปรอบนั้นเนาะนอกตารางและในตารางยังไงก็ฝากไปเป็นแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับ ขอให้ให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมเนาะดูแนวทางแล้วกดไลค์กด แชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยเนาะ จะได้มีแนวทาง ดีๆกันยาวๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับ